แม่ มีคนเขาสงสัยว่าให้อาหารสดๆแบบนี้น่ะ มันดีต่อสุขภาพน้องจริงเหรอ ไม่กลัวน้องเป็นพยาธิเหรอ ไหนตอบเขาหน่อยสิ
จะเล่าให้ฟังนิดเดียวนะคะ น้องหมาเนี่ยเป็น
หมาเห่า
ใช่ น้องหมาเนี่ย ค่ะ
เสียสมาธิตลอดไอ้พวกนี้ไปจัดการมันเถอะ
ใช่ไหม ใช่
เอา ตอบเข้าไปสิเขารอฟังนานแล้วเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวก่อน รอก่อนสิ เดี๋ยวได้กิน แป๊บเดียว รอแป๊บเดียว ไม่เอา
รอก่อนแฮมเมอร์ วันทอง รอ
แป๊บแป๊บ
ตามคิว
นั่นใคร
หมดแล้วเยโรดานหมดแล้ว
มา เล่าให้ฟังย้อนนิดนึงนะคะน้องหมาเนี่ยเป็นสัตว์นักล่าสังเกตจากฟันลักษณะฟันเขาแหลมคมเขาเป็นนักล่าแต่ถ้าเป็นฟันตัดเหมือนคนเนี่ยก็คือเป็นสัตว์กินพืชนะคะ อาหารที่เหมาะสมที่สุดมีงานวิจัยด้วยนะก็คืออาหารสดและดิบแบบนี้ค่ะที่หมอให้กินช่วยเรื่องอะไรดียังไงบ้างกินตัวกินปากน้อยเบาบางมากนะคะแล้วก็เรื่องของฟันเราไม่ต้องแปรงฟันให้เราใช้เนี่ยกระดูกซี่ใหญ่แบบนี้นะคะเป็นการทั้งขัดฟันและก็แปรงฟันลดกลิ่นปากลดคราบหินปูนแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของผิวหนังเรื่องของเส้นขนมันจะเนียนมันจะนุ่มนะคะโดยที่ไม่ต้องบำรุงอะไรมากเพราะว่าสารอาหารในเนี้ยมันมีครบถ้วน5หมู่ให้เขาอยู่แล้วเรื่องพยาธิมีไหมอาจจะมีแต่เราใช้การถ่ายพยาธินะคะไปซื้อยาถ่ายพยาธิตามร้านขายยาสัตว์มาป้อนให้ทุกเดือนจบปัญหาค่ะผิวพรรณผิวหนังสะอาดกลิ่นตัวกลิ่นปากหอมนะคะแล้วที่สำคัญกลิ่นอึกลิ่นฉี่เบาบางมากๆเป็นมิตรกับคนจ้า ใครอยากรู้อะไรก็ถามมานะคะเดี๋ยวหมอตอบให้เด้อ แซ่บ
โอเคนะครับกระจ่างไปแล้วนะครับสำหรับคำตอบนี้นะสำหรับใครที่สงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้องหมานะฮะพิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วไปเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ